โอ้ ได้ไฟครับ ปิดกังหันครับ ซูมไป กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ดูแล้ว นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตร หน้าใบ โคนใบ กว้างประมาณแปดนิ้ว สูงประมาณสิบเมตรจากพื้น ดูแล้ว พอ เนื่องจากเจเนเรเตอร์ ที่เป็นตัวปั่นไฟใช้เบอร์สิบแปดพันร้อยแปดสิบรอบ แต่ละขดใหญ่มากวางชิดกัน ผมคิดว่าที่กังหัน ลมหมุนไม่เร็วทั้งทั้งที่ มีลมค่อนข้างจะแรง ผมว่านะ ดูจากใบไม้ หมุนไม่เร็ว